โครงการดีคอนโดกำแพงแสนนะคะ ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ลักษณะโครงการเป็นอาคารชุดพักอาศัยสูง 8 ชั้น จำนวน 3 อาคาร จำนวนยูนิต 766 ยูนิต โดยห้องมีขนาดประมาณ 26.5 ตารางเมตร แบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 คือห้องนอนและห้องนั่งเล่น ส่วนที่ 2 ห้องน้ำ และส่วนที่ 3 ห้องครัว โครงการมีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้ครบพร้อมเข้าอยู่ทันที เช่น โทรทัศน์ LED ขนาด 20 นิ้ว ตู้เย็นขนาด 7.4 คิว เตาไมโครเวฟ ประตูห้องแบบดิจิตอลล็อก ภายในโครงการนะคะ มีส่วนกลางและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พร้อมความปลอดภัยเต็มที่ในโครงการ เช่น กล้องวงจรปิดตลอด 24 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เครื่องซักผ้าและตู้กดน้ำส่วนกลาง ห้องออกกำลังกายพร้อมอุปกรณ์ สระว่ายน้ำขนาด 57 เมตร ไลฟ์สไตล์ co-working space โดยโครงการดีคอนโดนะคะ จะมีราคาค่าเช่าอยู่ที่ 6,000 ถึง 7,000 บาทต่อเดือน ต่อมานะคะจะเป็นหอนกฮูกค่ะ ซึ่งหอนกฮูกได้มีหลายโครงการที่เรายกตัวอย่างมาจะเป็นหอนกฮูกโครงการ 8 ค่ะ ดีไซน์ของหอนะคะจะตกแต่งแนวมินิมอลค่ะ โดยขนาดของห้องนะคะจะอยู่ที่ 30 ตารางเมตร แบ่งเป็น 4 ส่วน ได้แก่ส่วนที่ 1 ห้องนอน ส่วนที่ 2 ห้องน้ำ ส่วนที่ 3 ห้องแต่งตัว และส่วนที่ 4 ระเบียงค่ะ หอนกฮูกแต่ละโครงการนะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ เช่น ห้องฟิตเนสใหญ่ โต๊ะปิงปอง เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ที่จอดรถ ราคาค่าเช่าของหอนกฮูกนะคะ จะอยู่ที่ 5,200 บาทต่อเดือน
ครับ เราจะพูดถึงหอพักมีทูกำแพงแสนกัน ซึ่งหอพักมีทูกำแพงแสนในปัจจุบันได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก พอสมควรเลย เพราะอยู่ใกล้กับตลาด KU Market นะผมจึงทำให้สามารถเดินทางไปได้อย่างสะดวก ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของหอพักมีทูนะครับผมก็อยู่ด้านหลังหอพักเบียร์กมลอยู่ข้างๆกับหอพักเดอะสตาร์นั่นเองครับผม ก็คือ เป็นสังคมที่ดีสิ่งแวดล้อมดีเพียง 300 เมตรจากประตูใหญ่นะครับผม ค่าใช้จ่ายนะครับผมก็คือรายเดือนอยู่ที่ 4,200 บาทถึง 6,500 บาทต่อเดือน เงินมัดจำ 5,000 บาท จ่ายล่วงหน้า 1 เดือนนะครับ ค่าไฟฟ้าอยู่ที่ 8 บาทต่อยูนิตนะครับ ส่วนค่าน้ำอันนี้เป็นไปทางตามที่ทางหอพักได้กำหนดนะครับอันนี้จะไม่แน่นอนนะครับ ส่วนค่าบริการอื่นๆก็คือจะไม่มีนะครับ ค่าโทรศัพท์ก็ไม่มีเหมือนกันครับ ส่วนอินเทอร์เน็ตเป็น Wi-Fi ฟรีนะครับ ประเภทห้องนะผมมีทั้งหมด 3 ประเภทนะผม ก็คือ ประเภทที่ 1 คือห้อง standard รูปแบบห้องเป็นแบบสตูดิโอนะครับผม ขนาด 25 ตารางเมตร ค่าเช่ารายเดือนอยู่ที่ 4,200 บาท ต่อไปคือแบบที่ 2 ก็คือห้อง standard เหมือนกัน รูปแบบห้องคือสตูดิโอเหมือนกันครับ ขนาด 28 ตารางเมตร ค่าเช่ารายเดือนเดือนละ 4,500 บาท ต่อไปสุดท้ายคือ ห้องชุด 1 ห้องนอนนะครับผม รูปแบบห้องคือ 1 ห้องนอน ขนาด 40 ตารางเมตร ค่าเช่ารายเดือนอยู่ที่ 6,500 บาทนั่นเองครับ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องนะครับผมก็จะมีเครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น เฟอร์นิเจอร์ เช่น ตู้และเตียง สายเคเบิลทีวี รวมไปถึงดาวเทียมครับ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตไร้สายหรือว่า Wi-Fi ในห้องพักนั่นเองครับ สิ่งที่ไม่มีให้ภายในห้องนะผมก็จะคือพัดลม Television โทรศัพท์สายตรงนะผมแล้วก็รวมไปถึงห้ามเลี้ยงสัตว์ และก็ห้ามสูบบุหรี่ ในหอพักด้วยครับ ต่อไปคือสิ่งอำนวยความสะดวกภายในอาคาร เช่น ที่จอดรถ ลิฟต์ มีระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าคีย์การ์ดนั่นเอง กล้องวงจรปิด CCTV โรงยิม ฟิตเนส ร้านซักรีด มีบริการเครื่องซักผ้านะผม ส่วนสิ่งที่ไม่มีภายในอาคารนะผมได้แก่ ไม่มีร้านอินเทอร์เน็ตภายในอาคาร ไม่มีสระว่ายน้ำ และก็ไม่มีร้านทำผมหรือเสริมสวยนะครับ ซึ่ง ส่วนกลางนะครับผมก็จะมีฟิตเนสฟรี Wi-Fi เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญทุกชั้นนะครับผม ลานจอดรถยนต์ 30 คัน จอดรถจักรยานได้ถึง 50 คันครับ ร้านค้าก็จะมีร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ร้านซักรีด ร้านเสริมสวย แล้วก็ตู้น้ำหยอดเหรียญนั่นเองครับ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยก็คือกล้อง CCTV คีย์การ์ด รปภพนักงานต้อนรับ 24 ชั่วโมงนั่นเองครับ หากนิสิตคนใดสนใจนะครับผมที่จะ มาอยู่ที่หอพักมีทูกำแพงแสนนะครับผม สามารถโทร เบอร์ ได้ดังนี้ครับผมก็คือ 091 119 5737 หรือ 089 814 1942 และ 081 995 6356 ครับ หรือถ้าติดต่อสื่อสาร หาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ แอดไลน์ได้ที่ me2kps นั่นเองครับผม me เลข 2 แล้วก็ kps หรือติดต่อไปทางอีเมล me2kukps@hotmail.com ครับ ครับเราจะมาพูดถึงหอพักที่ ในตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับผมก็คือหอพัก The Muse กำแพงแสนนั่นเอง เป็นที่พักระดับพรีเมียม มีสระว่ายน้ำฟิตเนส Co-learning Co-living และ Co-learning Space ขนาดใหญ่ ที่จอดรถมากกว่า 170 คัน และมอเตอร์ไซค์กว่า 500 คัน ห้องพักหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นคาราร่า มูจิ ลอฟ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพัก ได้แก่ Air Daikin Inverter ประหยัดรุ่นประหยัดไฟ สมาร์ททีวีซัมซุงขนาด 40 นิ้ว ตู้เย็นมิตซูบิชิ และชุดโต๊ะเขียนหนังสือ รวมไปถึงชั้นวางหนังสือ เก้าอี้ โซฟา ตู้วางทีวี ชั้นวางของ ตู้วางรองเท้า Walk-in Closet พร้อมตู้เสื้อผ้ากว้างถึง 180 เซนติเมตร โต๊ะแป้งและกระจก เตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่ เลือกสามารถเลือกได้จากสุขภัณฑ์จากคอตโต้ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นและไมโครเวฟจากอิเล็กโทรลักซ์และฟรี High Speed Internet ทุกห้อง อัตราค่าเช่านะครับผม ก็จะมี 3 แบบ ในแบบที่ 1 ก็คือห้องพัก Type A Studio 30 ตารางเมตร ค่าเช่าจะอยู่ที่ 5,800 ถึง 6,000 บาท ห้องพัก Triple Bedroom 30 ตารางเมตร ค่าเช่าอยู่ที่ 6,900 ถึง 7,100 บาท ส่วนห้องพักสไตล์ห้องพัก Type B 2 Bedroom 45 ตารางเมตร ค่าเช่าอยู่ที่ 9,200 บาทนะครับผม ส่วนค่าไฟของ The Muse นะครับ อยู่ที่หน่วยละ 7 บาท และค่าน้ำอยู่ที่หน่วยละ 16 บาท High Speed Internet ฟรี จอดรถมอเตอร์ไซค์ฟรี จอดรถยนต์ฟรี ห้องละ 1 คันนะครับ แล้วก็ล้างแอร์ฟรีปีละ 1 ครั้ง จองเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้น สถานที่ตั้งอยู่ข้างๆ แสนสิริดีคอนโดกำแพงแสน ตรงข้ามตลาด VS เปิดให้เข้าจองและชมตัวอย่างได้แล้วครับ ซึ่งถ้านิสิตคนไหนสนใจนะครับผม เกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์หรืออพาร์ตเมนต์และคอนโดของ The Muse กำแพงแสน ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID the จุดแล้วก็ MUSE นะครับผม หรือโทรไปที่ 097 179 9750 ครับ ครับ ตอนนี้ในวันนี้เราจะมาพูดถึงหอพักที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ของนิสิตกำแพงแสนที่มาใช้อาศัยอยู่ด้วยกันมาอาศัยอยู่กันนะผมก็คือหอพักอลิสกำแพงแสนนะผมคอนเซปต์ของหอพักอลิสกำแพงแสนก็คือ มีความโมเดิร์นทันสมัยเฟอร์นิเจอร์หรูหรา และที่สำคัญเลยคือค่าห้องที่มีเป็นราคาที่คุณธรรมนะครับผมก็คือไม่แพงมากจนเกินไปนะครับผม ใช่เองครับ ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมของหอพักอลิสกำแพงแสนนะครับผมก็คือมีโซฟา มีซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีตู้เก็บจานด้วยครับ มีอินเทอร์เน็ตรองรับการเรียนออนไลน์ และมีความเสถียรที่สูงเป็นอย่างมาก เดินแค่ 2 นาทีนะครับผมก็ถึงตลาดคนเดินโลตัสแล้ว ตลาดคนเดินแล้ว แล้วก็โลตัสหน้าหอมีร้านข้าว 4 ร้านนะครับผมรวมไปถึงร้านต่อขนตา ร้านทำเล็บ และร้านซักรีดด้วยครับ ค่าใช้จ่ายนะครับผมรายเดือนนะครับผมอยู่ที่ 4,500 บาทถึง 5,000 บาทต่อเดือน เงินมัดจำอยู่ที่ 10,000 บาท ค่าใช้จ่ายล่วงหน้า ก็คือต้องติดต่อสอบถามของหอพักนะครับ ค่าไฟฟ้าอยู่ที่ 7 บาทต่อยูนิต ค่าน้ำอยู่ที่ 12 บาทต่อยูนิต ส่วนค่าบริการอื่นๆและค่าโทรศัพท์ ก็เป็นไปตามที่หอพักนะครับผมได้ตกลงกับ ผู้เช่านั่นเองนะครับ อินเทอร์เน็ตฟรีนะครับผม ประเภทห้องนะครับผมคือมีแค่ประเภทเดียวก็คือห้องเตียงเดี่ยวสตูดิโอขนาด 27 ตารางเมตร ค่าเช่ารายเดือนอยู่ที่ 4,500 บาทถึง 5,000 บาทนั่นเองครับ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องนะผมก็จะมีเครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น เฟอร์นิเจอร์ เช่น ตู้ เตียง สายเคเบิลทีวี และดาวเทียม มีอินเทอร์เน็ตไร้สาย Wi-Fi ในห้องพักครับผม สิ่งที่ไม่ได้ให้มาภายในห้องนะผมก็คือพัดลม True Vision โทรศัพท์สายตรง แล้วก็ห้ามเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่ในภายในห้องด้วยครับ สิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารนะครับผม ก็จะมีที่จอดรถ ลิฟต์ มีระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าคีย์การ์ดนั่นเอง มีกล้องระบบกล้องวงจรปิดหรือว่า CCTV มีร้านซักรีดแล้วก็มีบริการเครื่องซักผ้านะผม ส่วนสิ่งที่ไม่มีนะครับผมภายในอาคารก็คือ ไม่มีร้านอินเทอร์เน็ตภายในอาคาร ไม่มีสระว่ายน้ำ ไม่มีโรงยิม ไม่มีฟิตเนส ไม่มีร้านทำผมหรือร้านเสริมสวยนั่นเองครับผม ครับผม ครับ ส่วนใครสนใจที่อยากจะติดต่อ จะมาอยู่ที่หอพักอลิสกำแพงแสนนะครับผม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 062 525 9162 ครับ
ต่อไปจะเป็นหอสิริพัฒน์เพลสครับ เป็นหอที่ใหญ่มาก มีที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์เยอะมาก หอจะมี 4 ตึก แต่ละตึกราคาจะแตกต่างกันครับ มีแอร์ทุกห้องทุกตึกครับ มีบริการตู้กดน้ำตึก 1 และตึก 3 มีเครื่องซักผ้ามีทุกตึก ชั้น 2 และชั้น 4 ของแต่ละตึก มีร้านอาหาร ร้านซักรีดภายในหอ และมีตู้ ATM ไทยพาณิชย์ หน้าหอด้วยครับ สามารถติดต่อสอบถามและดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สิริพัฒน์เพลสครับ และเบอร์โทร 061 853 3344 ครับ ลักษณะของห้องจะเป็นห้องขนาดพอดีไม่เล็กเกินไป เหมาะสำหรับอยู่ 2 คนครับ ภายในห้องมีเตียง 2 เตียง มีตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะอ่านหนังสือ เก้าอี้ เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องปรับอากาศ โทรทัศน์ และระเบียงหลังห้องครับ ในบริเวณระเบียงของห้องนะครับ ทุกๆเช้าถ้าอากาศปกติจะมีแดดส่อง เพื่อตากเสื้อผ้าทำให้แห้งได้แน่นอนครับสำหรับการติดตั้งเน็ตนั้นดูแล้วแต่กรณีเป็นไปตามเงื่อนไขของทางหอพักครับ การเข้าออกของหอพักใช้ระบบคีย์การ์ดในการเข้าออก